สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเพจนะคะ Facebook นะคะ ดูดวงทำนายทายทัก by Nan แล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ Tarot by Nanny นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรายเดือนนะคะ ประจำเดือน กันยายนนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 เมษายนนะคะ ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม คือ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ต้องกล่าวนิดนึง บอกขั้นต้นนิดนึงนะคะ แนนเรียนเกี่ยวกับโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะคะ อาการอ่านดวงดาวแบบ Western Astrology นะคะ แล้วก็ไพ่ยิปซีนะคะ เป็นศาสตร์แบบตะวันตกนะคะ การแบ่งวันที่จะไม่เหมือนกับศาสตร์ไทยนะ ก็ใครที่ดูกับช่องแนนก็ให้ยึดหลักตามวันที่ที่แนนแจ้งไว้นะคะ ก็คือวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภานะคะ คือราศีพฤษภนะคะ ส่วนใครที่ดูกับอาจารย์ท่านอื่น ก็ถ้าตามหลักโหราศาสตร์ไทยมันก็จะอีกราศีหนึ่งนะคะ ก็รับชมรับฟังนะคะ ลองเปิดใจ ลองชมดู ลองฟังดูว่ามันจะใช่ไหมนะคะ มันอาจจะใช่ก็ได้หรือไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูภาพแบบโดยรวมนะ เราไม่ได้เจาะจงใคร เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณ ก็ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็มาดูกันค่ะ ว่าเดือนนี้ชาวพฤษภนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ดาวอาทิตย์เดือนนี้ดาวอาทิตย์คือตัวตนของเรานะ มันไปอยู่ที่เรือนที่ 5 นะ มันจะไปเกี่ยวข้องกับความคิดนะคะ ความรัก ความโรแมนติก คู่รัก บุตรบริวาร การแสดงออกสู่สาธารณะนะคะ ความสนุกสนานในชีวิตนะคะ งานเลี้ยง งานรื่นรมย์ การออกสังคมนะคะ การได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชค การลงทุนเกิดขึ้นได้นะ เดือนนี้ แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยมันทำมุมตรงข้ามกับเรือน 11 นะ เกี่ยวกับ ตรงข้ามเกี่ยวกับเรือน 11 นะคะ เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง สังคมนะคะ ความหวัง ความทะเยอทะยาน เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะ การมีชื่อเสียงโดดเด่นเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้แนนมองว่าตัวคุณเนี่ยแหละ น่าจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะ มีความคิด มีไอเดียอยากทำนู่นทำนี่นะ เสนอโปรเจกต์ต่างๆนะ พรีเซนต์ตัวเองต่างๆ สู่สังคมมากขึ้น เหมือนเราเสนอตัวตนตัวเองอะ นำเสนอตัวตนเหมือนขายตัวเองอะมากขึ้นเดือนนี้นะคะ และหลายคนมีความคิดแบบนั้นนะ อยากทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ เข้าสังคมมากขึ้น มีเพื่อนฝูงมากขึ้นนะคะ เจอผู้คนมากขึ้นนะ เดือนนี้นะคะ แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย แนนมองว่าเดือนนี้คุณอาจจะเข้าสังคมค่อนข้างเยอะนะคะ การออกสังคมเยอะเนี่ย การมีเพื่อนฝูงเยอะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ดีอยู่ แต่ว่าก็อยากให้ระวังการคบนะคะ บางคนเข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ อาจจะไม่ได้มาแบบ จริงใจอ่ะ ก็นี้ก็ต้องลองคบลองคิดพิจารณาดีๆนะคะ ว่า เขาเข้ามาในรูปแบบไหนนะ แต่ในเมื่อดาวมันทำมุมเสียเราก็ต้องระวังกันหน่อยว่าอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือเข้ามาหวังอะไรบางอย่างจากเรานะคะ อันนี้ก็ต้องระวังกันนะ โอเคค่ะ สำหรับนะบางคนนะก็มีโอกาสดีๆนะคะ จากการเสี่ยงโชคเกิดขึ้นได้นะ การถูกหวยนะ โชคลาภ บางครั้งก็ได้โชคลาภจากเพื่อนฝูงก็ได้นะ บางคนนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไกลนะ มีความคิดที่จะศึกษาอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆเพิ่มเติมนะ ลงทุนเกิดขึ้นได้นะ บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ การขอวีซ่า การยื่นวีซ่า หรือบางคนเนี่ยก็ไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะคะ องค์กรใหญ่ๆเกิดขึ้นได้นะ การเงินก็เดือนนี้ค่อนข้างจะหมุนเงินนิดนึงนะคะ การใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย การเดินทาง การติดต่อสื่อสาร บางคนอาจจะต้องได้ไปช่วยเหลือเพื่อนฝูง มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับเรานะ บางคนก็ ได้เงินเข้ามาเยอะๆ โอเวอร์ก็มีนะ แล้วก็ใช้จ่ายแบบโอเวอร์เยอะๆก็มีเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ก็ นะต้องระวังให้ดีๆเดือนนี้นะคะ อย่าตามใจตัวเองมากเกินไปการใช้จ่ายเงินอะไรต่างๆ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในอนาคตนะคะ มาดูกันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักความรักเดือนนี้เป็นยังไง คนโสดนะ คนโสดนั้นว่า อาจจะได้เจอรักจากออนไลน์เกิดขึ้นได้นะ ใครที่เล่นแชทเล่น ออนไลน์อยู่ก็เล่นแอปอะไรอยู่ก็ลองเปิดโอกาสตัวเองอีกสักทีสิดูซินะ มันมีโอกาสมีดาวทำมุมถึงดีๆเกิดขึ้นนะ อาจจะได้เจอจาก ออนไลน์นะคะ เกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นจากการเดินทางนะคะ เพื่อนฝูงครอบครัวแนะนำให้รู้จักเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ความรัก ก็ค่อนข้างจะดีนะ ความรักความโรแมนติกเนี่ยเกิดขึ้นได้ ได้เดินทางท่องเที่ยวนะ กับคู่รักกับครอบครัวของเราเติมเต็มความสุขภายในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสนะ อาจจะเป็นความรักทางไกลอาจจะมีโอกาสได้เดินทางทางไกลไปเจอแฟน หรือบางคนเขามีแฟนอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย ก็เกิดขึ้นได้มีโอกาสได้เดินทางเกิดขึ้นได้นะเดือนนี้ นะคะ โอเค สำหรับดวงดาวก็จะประมาณคร่าวๆนะคะ แนนไม่ได้เจาะลึกลงไปเยอะๆ ถ้าใครอยากรู้ก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ แนนก็รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไรเราบ้างนะคะ เดือนนี้ ขอพลังงานของชาวราศีพฤษภให้หน่อยค่ะ ประจำเดือนกันยายนนี้ ไพ่ใบแรก 5 ถ้วย 8 ถ้วย เอา 4 ถ้วย ทำไมมีแต่ไพ่ถ้วยเกิดขึ้นมากเลยอ่ะ 4 5 8 เอ 3 คทา The Tower 3 ดาบ ชาวพฤษภ The Magician 2 เหรียญ 7 ถ้วยนะคะ ว่า2ถ้วยยังดีที่มี2ถ้วยเข้ามานะคะมาดูกันนะคะภาพ โดยรวมนะคะไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เขาจะบอกอะไรเรานะไพ่ตรงกลางนะคะมันได้ไพ่5ถ้วยนะคะไพ่5ถ้วยเขาบอกว่าไพ่ตรงกลางเหมือนพลังงานตอนนี้เดือนนี้คุณน่ะ มีความรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมีพลัง สักเท่าไหร่นะคะเหมือนคุณคิดแต่เรื่องอะไรเดิมๆเก่าๆความรู้สึกเก่าๆมองแต่เรื่องราวเก่าๆในอดีตที่ผ่านมาเหมือนตัวคุณตอนนี้อยากจะออกไปตามหา สิ่งที่มันขาดหายอยู่เพื่อมาเติมเต็มความรู้สึกของเราเดือนนี้รู้สึกความรู้สึกจะมา เยอะมากๆมีแต่ความรู้สึกล้วนๆเลยความรู้สึกอารมณ์เหมือน คุณโหยหาบางสิ่งบางอย่างคุณพยายามที่จะออกตามหา สิ่งที่มันขาดหายในชีวิตอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เรื่องความรักก็ได้นะคะเกิดขึ้นแต่เดือนนี้แนนมองว่าน่าจะเป็นความรักมากกว่าเดือนนี้คุณรู้สึกจะขาดหายเหลือเกินคุณพยายามตามหาสิ่งที่มันขาดหายในชีวิตของคุณอยู่นะคะเหมือนอดีตที่ผ่านมาอาจจะบางคนนะคะอาจจะขอพูดเรื่องความรักเยอะๆหน่อยเพราะว่าไพ่ความรักเกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะคะ มันได้ไพ่3ดาบเกิดขึ้นนะคะ3ดาบเหมือนอดีตที่อาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมานะคะคุณ อกหักเสียใจผิดหวัง กับเรื่องราวในอดีตมันถึงทำให้คุณนึกถึงแต่เรื่องราวในอดีตนะคะ นึก เรื่องราวในอดีตว่า เหมือนคุณยังไม่ละทิ้งความเจ็บปวดคุณยังเก็บมาใส่ใจตัวเองอยู่ให้มันทรมานอยู่ทั้งที่ มันผ่านไปแล้วคุณไม่ยอม เดินหน้าสู้ ต่อไปเหมือนคุณความรู้สึกมันยังติดอยู่นะคะเหมือน คุณรอคอยอะไรบางอย่างนะคะเหมือนแนนบอกว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะเหมือนคุณรอคอยการได้เจอใครบางคนรอคอยงานรอคอยคนรักกลับมารอโอกาสเดินทาง แนนมองว่าเดือนนี้มีโอกาสนะมันได้ไพ่3คทานะคะการรอคอยนะ คิดว่าเร็วๆนี้นะคะบางคนนะมีโอกาสได้เดินทางเดือนนี้นะเดินทางทางไกลใกล้ไปเจอคนรักเจอแฟนได้นะเพราะได้ไพ่2ถ้วยก็ค่อนข้างจะดีทีเดียวกับเรื่องความรัก ถึงอะไรก็แล้วแต่อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเสียใจผิดหวังแต่แนนมองว่าอนาคตค่อนข้างจะดีมากๆเลยสดใสมากๆเลยน่าจะได้เจอคนรักคุณอาจจะคิดถึงคนรักมากๆนะความรู้สึกนะเมื่อไหร่จะได้เจอกันสักทีรอคอยนานแล้วนะเนี่ยโอกาสมาแล้วนะเดือนนี้ เดือนนี้เดือนหน้าก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เดินทางนะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็ ส่วนบางคนนะ เหมือนสถานการณ์เดือนนี้อาจจะมีหลายอย่างเข้ามาให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ อาจจะเป็นทั้งเรื่องงานก็ได้นะ เรื่องงานเรื่องคนรักก็ได้นะ สถานการณ์หลายๆอย่างเข้ามาให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี บางคนคิดไม่ออกคิดไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีว่าจะเลือกสิ่งไหนดีเพื่อให้มันดีสำหรับตัวเองนะคะ แต่ว่าแนนมองว่ายังไงเสีย คุณก็จะสามารถตัดสินใจนี้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยสติปัญญาของคุณด้วยความสามารถของคุณทั้งหมดนะ แนน มองว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนการเงินนะ เดือนนี้การเงินก็ค่อนข้างจะหมุนเงินนะคะ หมุนเงินเหมือนที่แนนบอกว่าพยายามการใช้จ่ายเงินเนี่ยอย่าตามใจตัวเองเยอะเกินไปนะ บางคนมีเข้ามาแบบโหปุบปับ กระทันหันเข้ามาเยอะ สุดท้ายก็ได้จ่ายออกไปเยอะเหมือนกัน มันก็มีโอกาสเข้ามานะคะ มีโอกาสเข้ามาแบบ ไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นนะคะ การใช้จ่ายก็มีเข้ามาแบบไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นก็ได้นะ เดือนนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ ไพ่ก็จะประมาณนี้นะ ภาพรวมๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบ หวังว่ามันจะตรงกับความรู้สึกของ เพื่อนๆนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่มันเป็นการดูภาพแบบโดยรวมนะ เราไม่ได้เจาะจงใคร ก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการชมคลิปนะ เพื่อความบันเทิง มาชมเพื่อเป็นกำลังใจแม่หมอ ก็ได้ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะให้โอกาส แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ